เรื่องนี้ไปดูรถติดไม่ได้ติดยาวไม่ได้ติดเยอะแต่ติดยังไงไปดู
ครับสวัสดีครับผมไกรฤกษ์เสวนา เป็นนักสร้างภิวัตกรรมการผลิตสิทธิบัตรใหม่รถสิบล้อที่ติดลม การเร่งเครื่อง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ขณะนี้รถคันนี้กำลังติดลมครับติดลมแล้วโอ้โห คนขับต้องเชื่อคนโบกเขาโบกให้เร่งเราก็เร่งเอาเร่งหน่อยเร่งเข้าไปเร่งเข้าไปเร่งเข้าไปเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดครับเดี๋ยวก็หลุดครับเร่งเข้าไปเดี๋ยวก็หลุดครับเดี๋ยวก็หลุด หลุดแล้วหลุดแล้วหลุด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 แล้วหลุดแล้วว้าย ล้อหลุดแล้วหลุดทั้งยวงเลยแกเหยียบแรงไปเปล่าอ่ะเล่นทั้งล้อหลุดทั้งยวงเลยเฮ้ยยังไงอ่ะแล้วคนโบกว่าไงโบกสลุดเลย อ้าวอ้าวอ้าวเดินหนีเลยไม่รับผิดชอบอะไรเลยผมไปแล้วครับผมไปแล้วแล้วคนขับเราเป็นไง อ้าวงงงงเลยถึงกับงงตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยเร่งแล้วล้อหลุดแซงรถเนี่ยไอเราก็นึกว่ามีแต่ในการ์ตูนคุณพระช่วยมีจริงด้วยครับล้อมันหลุดได้หลุดได้ยังไงวะไหนดูใหม่เด้ เอาเร่ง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 เอาหลุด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 หงาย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 เงิบเงิบเงิบกลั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 บเดินหนีเลยเอาเห็นเห็นเลยเนี่ย มันหลุดจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามันหลุดได้ยังไงพอเถอะไม่ต้องคิดแล้วคิดให้ตายก็ไม่รู้มันหลุดได้ไงวะงงอ่ะ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปกติสิบล้อจะถูก ตัวตัวถังของเขาเนี่ยจะกดไว้ที่คานรับน้ำหนักล้ออย่างเดียว พอแรงกระชากตรงนั้นทำให้ รถเกิดการยกตัวสูงแรงจีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยที่ดึงลงมา ก็ทำให้ล้อหน้าชุดดุมล้อหน้าคานล้อหน้าทั้งหมดหลุดออกมาเร่งกระทันหันล้อหน้าก็เกิดการยกตัวเกิดขึ้นแล้วพอยกยกด้วยแรงที่กำลังมากๆแรงโน้มถ่วงของโลกก็ดึงล้อหน้าลง ซึ่งก็หลุดจากตัวของตัวถังได้
ถือว่าได้ผลนอกจากไม่ติดลมแล้วล้อก็ไม่ติดกับรถด้วย
ขอขอบคุณคุณไกรฤกษ์เสวนานักสร้างพิวัตกรรมการผลิตสิทธิบัตรเรื่องเร่งจนล้อหลุด